กระตุกเสียงหายภาพไม่ชัดแม่แจ้งน้องน้องแอดมินเลยได้เลยนะ อ่ะอุ้ยขนนุ่มน่ารักว่ะ
สีหวานมาก
หวานเจี๊ยบ
ใช่
ปกติ 2,500 45 โลนะไม่ใช่งาน 40 โลแม่วันนี้ราคาโปรโมชั่นให้ค่ะ
ค่ะ
1,990 บาทแม่
มากแล้วงานสีสวยสุดบอกเลยขออนุญาต
ขนนุ่มขนนุ่ม
เอาเลย
ฮะอะไรนะขอถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
อ่ะ
ขอแอบแชะรูปแม่แป๊บหนึ่ง
มาหนึ่งลูก
ขอแอบเก็บรูปนิดนึงเพราะว่าน่ารักอ่ะ <laughs> น้องน่ารัก 1,990 บาทเหมือนเดิมวันนี้ลูกรีวิวให้ส่วนลด200แม่ทุกก้อนทุกราคาให้กัน45 โล ตัวเอง
น่ารัก
เบอร์นี้45 โลค่ะคนสวยจ๋า45 กิโลก็ตกประมาณ80 100นึงถึงนะถึง
ใช่ประมาณนั้น
อุ้ยหูแม่ดูความน่ารักขนปุยไม่คันเบอร์นี้ไม่คันเลยลูกค้าแต่ว่าจะคลาสทรงมานะมันมีทั้งผ่าหน้าใช่ปะกระดุมหน้าแล้วก็พวกงานสวมหัวนะคะอ่ะน้องพลอยอยู่ฝั่งนี้พี่พลอยโอ้ยดูดิ
น่ารักน่ารักดูดิ
น่ารัก
สไตล์แบบทรงสอบแบบนี้
ค่ะว่าอีน่ะ
ก็มีมานะคะลูกค้าค่ะน่ารักมากเลย
เรื่อย เดือนนี้ ราคา 1,990 บาท
ค่ะ
ถูกมาก
ราคาโปรโมชั่น
จริง
นะคะ
อุ้ยเอาด้วยพระกระเด็นตกใจ
ประจำเดือนนี้ จับไปอยู่จับไปอยู่
เนี่ยน่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้มันเป็นแบบกระดุมนะ
สวยๆไม่ดูเพลงโชว์หัว
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอุ้ยหวานมาก
คู่กันเลย ขออนุญาตค่ะ
ลูกค้า
ไอ้ปอไว้ตรงกลาง
แม่
เน็ตดีไหมอะเหมือนภาพมันเบลอ
ความข่าวว่าอีอันน่าจะเป็นที่ Wi-Fi เครื่องนู้น
ๆ โอเค
แม่ภาพยังชัดอยู่ไหม
โอเคไป
ชัดอยู่เนาะลูกค้า45 โลอันนี้ไปเย็บย้ำอีกทีหนึ่งนะมันเป็นแบบป้ายโอ้โหน่ารักค่ะ
สีหวานมาก
ป้ายสวยมาก 1,990 ลูกรีวิวเอาไปลด200อีกอาให้ลูกค้าพี่อมรถามว่าเสื้อขาวเชิ้ตชายใส่เรียนใส่ทำงานมีโปรไหมคะโอ้โหเป็นโปรเปิดเทอมแสดงว่าขายอยู่มหาลัยแน่เลยใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่
เชิ้ตขาวเราเหลือรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวขอน้องพลอยเช็คก่อนนะพี่อมพร <laughs> เดี๋ยวขอน้องพลอยเช็คให้ก่อนนะอุ้ยแม่งานเปีย นี่สวยไหมลูกค้ากระสอบ 1,900
นี่อันนี้ป้ายห้อย
ถ้าเป็นอันเนี้ยถ้าลงตลาดอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เนาะเพราะว่ามันร้อนหน้าร้อน
ใช่ใช่
แต่ถ้าพี่สาวไลฟ์สด
ไลฟ์สดได้ออนไลน์ได้
ร้านไลฟ์สดร้านออนไลน์เนี่ยเอาติดไปเลยเพราะว่าลูกแล้วแค่ 1,990 ลองหารเฉลี่ยได้แม่ ตกตัวไม่กี่บาท นะคะตกแล้วตัวไม่กี่บาทแต่ว่างานน่ะดูดิเวอร์เอากลับแต่เข็มผิดด้านเหรออ๋อถูกแล้วเนี่ยงานเวอร์วังอลังการงานไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์ดีมาก อันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะลูกค้าสีสดสีจริงดูได้เลย
งานสดๆเนี่ย
เนี่ย แม่
สีขาวแบบขาวเลย
โคตรสวยเดี๋ยวให้รหัส CF ลูกรีวิว
มม้า65ค่ะ
ลูกรีวิวมอม้า65
มอม้า65มาได้เลยค่ะ
1,990ลูกรีวิวลดไปอีก200แม่
มาค่ะมา
ให้กันให้กันใครจะเอาลูกก้อนรีวิวนะสวยๆนะลูกค้ามอมา65มาเลยแม่อุ้ย
นี่สวย
โซเอาค่ะ
ขอบคุณค่ะไวมาก
สวยมากลูกค้า
ว้ายไหลลงไป
ขนนุ่มอันนี้ป้ายอะไรป้ายแพนด้าลูกค้า
แพนด้าค่ะแม่
ตัวที่เห็นป้ายแพนด้านะไซส์ดีมากลูกค้าจ๋าโปรเดือนนี้ใครจะ F ก้อนใหม่รหัสอะไรก้อนใหม่
ก้อนใหม่
T53
นี่สไตล์ครอบ
ขอบก็มาอุ๊ยลูกคุณหนูไปอยากกินสตาร์บัค
ลูกคุณหนูเวอร์ <laughs>
<laughs> feel แบบ
วัน
feel ลูกคุณหนูกินสตาร์บัคเวอร์รุ่นเนี้ยไม่คันค่ะใครอยากจะฝากตีฟูได้นะตีฟูเหมา250 บาทลูกค้า
ใช่ เนี่ยงานสวยมากสีขาวก็คือขาวพอง
อุ๊ยเดี๋ยวขอโชว์แบบไวนะแม่โอ้แบบไม่ลำแล้วตอนนี้ไม่ลำแล้วอยากเห็นว่าแบบออกแนวไหนบ้างอาจจะมีแบบเหมือนเมื่อกี้เนี้ยเห็นปะ
โอเค
feel แบบถ้าอัดมาแน่นๆอ่ะกระดุมที่มันอลังการกระดุมที่มันใหญ่ๆมันอาจจะมีชำรุดบ้างนะลูกค้านะ ก็ไปเปลี่ยนกระดุมเอาเด้อ
ใจจ้ะ
<laughs> แต่ว่าสวย
แก้ได้แก้ได้
ทรงใดๆคือทรงสวยผ้าสะอาดลูกค้าเนี่ยดูดิ feel แบบงานผ้าทวิตอ่ะ
ถูกใจอุ้ย
โอ
อันนี้มีค้วามแบบ
อุ๊ย ไดอ๋อ
ได้หรอ
ไม่กล้าพูดชื่อจริงพูดชื่อจริงบ่ได้เด้อ
ได้ไหวได้ไหว เนี่ยกระดุมเวอร์มาก
<coughs> อันนี้มันเหมือนเละเลยเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะบางตัวกระดุมมันสวยอ่ะ
ตำหนิก็ตีไปอ่ะ1-20% ลูกค้าไม่เกินนี้ นะคะหรืออาจจะไม่เจอตำหนิเลยก็ได้แม่
นี่
วัดดวง
เป็นไง อลังการอีกแล้ว
แต่เบอร์นี้สวย เบอร์นี้สวยอยู่แล้ว
สวยเลย
อุ้ยมีเดรสด้วย ติดมานะคะแต่เดรสไม่เยอะนะลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นแจ็คเก็ต ผ่าหน้าเสื้อคลุมสเวตเตอร์อุ้ย
นี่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  อุ้ย คือทรงนี้ไปด้วย
แม่ จำได้ไหมงานหัวถุงเขียวส่งตัวละ
ใช
190 นะ
่ แบบนี้
feel นี้เลย
สวยๆเลย
190 ไม่อบลมร้อนถ้าแบบนี้ไม่ต้องอบลมร้อนหรอกเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนวูผสมเนาะ
ใช่ใช่
เนื้อวูผสมลูกค้าห้ามอบลมร้อนนะ เนี่ย
มันจะหด
แต่ถ้าเนื้อนิ่มๆแบบนี้ลูกค้าอบลมร้อนได้ปกติเลยค่ะ
ก็ไม่ถึงตัวอยู่ ใช่แล้ว
นะคะซักหยอดเหรียญ อบลมอบแห้งอะแม่ feel นั้นเลยอบลมร้อนได้เลยลูกค้าอุ้ยน่ารักอะ1990ใครจะเอาก้อนใหม่ T53 เลยลูกค้า
อุ้ยเวอร์มาก
T53 เลยโอ้โห
มาเลยมาเลยลูกค้าราคาดีนะ
นี่ขออนุญา
เดือนนี้เท่านั้นอุ้ยนี้ลายเวอร์
ตนะ จริงค่าส่งภาคกลาง 200ภาคเหนือภาคอีสาน230ภาคใต้275 บาทค่ะตัวเองไม่เกิน300ค่าส่งแม่ นะคะถ้าวันนี้อุ๊ยเขาได้พี่สาวได้ลูกรีวิวคือได้เหมือนอยู่ภาคกลางนี่ส่งฟรีเลยนะ
ใช่ ส่งฟรีไปเลย
200 เหมือนแทนค่าส่งไปเลยนะคะเนี่ยนุ่มๆลูกค้า ตัวเนี้ย
นี่สีเขียว
การันตีว่าขนสวย
นี่น่ารักอะไรไอ้พลอย
<laughs> ไหล
เปล่าเสยกระโปรง
เสยกันแล้วจังหวะนี้
ยืนเสยกระโปรงไอ้หวายไอ้พลอย ไม่น่านุ่งสั้นมาเลย
นะโอ้เดี๋ยวพอจัดโปรเปิดเทอมหน่อยโอ้จัดไปแม่เดี๋ยวทำโปรให้นะ
เออ
อุ้ยน่ารักว่ะ
เป็น
น่ารักว่ะ ลูกละ1,990แม่ 2,000 มีทอน
เนี่ยงานสวยๆเลย
ขออนุญาตเบิกคำไอ้นี้นะของ มิสแกรน
อะไรเอ่ย
จิ้มจ่ายจบ
จิ้มจ่ายจบ
จิ้มจ่ายจบอันนี้อาจจะต้องพิมพ์นิดนึงนะพิมพ์รหัสแล้วกดจ่ายจบเลยแม่เนี่ยสวยนะคะดูจากปทุมธานีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไลฟ์สดจากปทุมธานีเหมือนกันแม่
ค่ะคนบ้านเดียวกันไลฟ์สดโดยเครื่อง14 Pro
<laughs> ไลฟ์สดจากลำลูกกาคลอง 7พี่ค่ะใครอยู่ใกล้ๆนะ โอ้ไม่เคยมาซื้อกันก็แวะมาหน้าร้านได้นะลูกค้า
รหัสอะไรไม่รู้ คือ99644
เนี่ยสวย
ลูกค้ามารับของแม่ไลฟ์สดอยู่ รับของ
<laughs>
ไว้ใจแล้ว
นะคะ
แม่ไลฟ์สดอยู่
45 โลจ้ะ รุ่นนี้
สวยเหมือนกันเลยแม่ไลฟ์สดอยู่นี่สีม่วงคู่กันเลยค่ะ
ไม่ใช่งาน40 โลนะอุ๊ย ขอแอบดู นี่สวยอ่ะ
สวยๆแบบนี้เลยนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวถามให้
70-80 ตัวประมาณนี้
ใช่ เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้
ขอแชร์โอเค
เดี๋ยวพิมพ์ไป
ล่าสุดเป็นบุตรธิดาโทรมาแล้ว
พิมพ์ไปวุ่นวายมากค่ะ
บุตรธิดาโทรมา
ลากลายเป็นแม่ได้ไหม
ใช่เอาลูกใหม่ได้เลยพี่ราคาจนถึง
เดี๋ยวนะเส้น
ให้รถใหม่ด้วยเลย
ค่ะ
เอาให้หมดนะคะลูกค้าราคานี้ให้รถใหม่เลยแม่นะคะมีอยู่เท่าไหร่
อุ้ยเหลือน้อยแล้วนะ
26 ลูก
น้อยแล้วน้อยแล้ว มาไปเลย
26 ลูก เข้ามาใหม่ให้ราคานี้เลยลูกค้าจากปกติราคาหนูจะขายอยู่ลูกละ 2,500 นะ วันนี้เอาไป 1,990 บาทลูกค้า
นี่น่ารักอ่ะ
ใครยังไม่กดกดเลยน่ารักอ่ะ
ชอบอ่ะงานมันน่ารักมากเลย
อุ้ยเธอแซ่บมากคุณนา
ใช่
มันดีมันน่ารักลูกละส่งค่าส่งลูกไม่เกิน300 ลูกค้า
ใช่ ถ้าส่งถูกลูกค้างานลูกเล็ก่นะ
ใช
ถ้าส่งไม่แรงเลย
อุ้ยนี่สวยมาก
นี่งานนี้น่ารักมาก ใครมีพื้นที่ในการแบบว่าอยากเอาไปเก็บไปตุนได้เลยนะแม่ตัวนี้สวย
แนะนำให้ตุน
น่ารักออนไลน์จัดไปสายออนไลน์ขายได้แน่นอน
เอาไปขายส่งยังได้เลยอ่ะอุ้ยด้านหลังแอดพิง
นะคะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูในราว
น่ารักมาก
นี่ราวสวยมากให้ลูกค้าดู
สีหวานมาก
หวานแหวว คืองานดูดี
ขนมิงเกาหลีลูกละ 9,900 แม่ ขนมิงงานญี่ปุ่นตกประมาณ 5-6 พัน นะคะอันนี้ 1,990 บาท จะ F 2 ลูก 3 ลูกเผื่อ F ไปได้เลยรหัส CF ลูกใหม่ T53 จ้ะ T Tiger 53 แม่สวยค่ะเปอร์เซ็นต์เสียน้อยมากการันตีเลยจัดโปรให้ ช่วงซัมเมอร์เนาะ จัดโปรช่วงซัมเมอร์ให้ราคาแบบถูกๆเลยแม่นะคะใครจะเอาไป repack ไปแพ็คไปยิงป้ายใหม่ขึ้นห้างตัวนี้เล่นได้เลยเพราะว่า มันทรงสวยไซส์ดีอ่ะเนี่ยดูโหดูดิ
หวานมาก
หวานเจี๊ยบ
เลิศเนี่ยเขียว เนี่ยงานสวยๆเลยลูกค้าค่ะ ลายแบบว่าลายกับสีสันคือได้เลยตัวนี้
ไหนตัวไหนอยู่ที่ไหน ใช่ไหม เนี่ย
เนี่ยน่ารักมากดูสิ
น่ารักมากได้ทุกตัวได้ทุกตัวพี่คือทุกตัวอยากบอกเนี่ยคือน้องแบบแพ็คเลย
นี่เก๋อ่ะ
<laughs> แพ็คเก็บเลย
นี่ หนูชั้นผ้าสวยมาก
รีบเก็บภาพก่อนขนส่งมา
ชั้นผ้าสีแบบหวานมาก ขนส่งมามันแหละ
แนะนำว่าให้ไปเรียงสีเรียงโทนถ่ายนะ
ใช่เรียงแล้วจะสวยมาก
ใคร ถ่ายรูปเก่งๆถ่ายลง IG เลยไลฟ์สดเก่งๆไลฟ์ในตอเลยแม่
ชอบเรามาก
โลด
สีคอ ใส่ นี่โทนสีเข้มๆก็มี
ใช่
สีแดง
เออ
นี่อ่ะขอบอ่ะโอเค
ป่ะ